พร้อมหรือยัง ก้าวสู่อนาคตกับคณะวิทยาการจัดการ
เราเป็นแหล่งรวมสาขาที่ตอบโจทย์กับโลกธุรกิจยุคใหม่ เชื่อมความรู้กับการปฏิบัติจริง พร้อมอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ และโอกาสฝึกงานกับองค์กรชั้นนำ
ไม่ว่าคุณจะฝันอะไร ที่นี่จะพาคุณไปให้ถึง
แล้วเจอกันที่คณะวิทยาการจัดการนะครับ
ที่นี่คณะครุศาสตร์ แหล่งผลิตครูมืออาชีพ
ถ้าคุณมีความฝันอยากเป็นครู
อยากถ่ายทอดความรู้
และอยากมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม
คณะครุศาสตร์คือคำตอบของคุณ
ในอีก 10 ปีข้างหน้า น้องอยากเป็นอะไรกันคะ ถ้าอยากเป็นพยาบาล ที่นี่คือคำตอบค่ะ
เพราะที่นี่มีอาจารย์ที่เชี่ยวชาญในศาสตร์การพยาบาล มีห้องปฏิบัติการพร้อมกับหุ่นจำลอง ที่จะทำให้น้องเป็นพยาบาลมืออาชีพ
การจัดการการศึกษาพยาบาลด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ เป็นรากฐานของการผลิตพยาบาลที่มีคุณภาพและมีคุณธรรม
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มีจุดเด่นคือได้เรียนทั้งภาคทฤษฎี และได้ลงพื้นที่เพื่อพัฒนาชุมชนจริงด้วยค่ะ เรียนจบคณะนี้ไปสามารถทำงานได้หลากหลายสายงาน ไม่มีตกงานแน่นอนค่ะ
เรียนบนเกาะสมุย เมืองท่องเที่ยวระดับโลก ฝึกทักษะการทำอาหารไทยนานาชาติ และการจัดการโรงแรม เรือสำราญ ก้าวสู่โอกาสทำงานทั่วโลก
คุณคิดว่ากฎหมายน่าเบื่อใช่ไหม ลองมาเปิดโลกใหม่ที่คณะนิติศาสตร์ของเราสิ เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกประเด็นร้อน ตั้งแต่สิทธิในโซเชียลมีเดียไปจนถึงการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เรียนจบแล้วเป็นได้มากกว่าทนายความแน่นอน
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
มีทั้งหมด 17 สาขา 5 วิชาเอก
ได้ใช้สื่อการเรียนที่ทันสมัย
สร้างคุณภาพ ตอบโจทย์ตลาดงานยุคใหม่
สาขาธุรกิจการบิน
สาขาการจัดการการท่องเที่ยวและบริการ
ครบทุกศาสตร์การบริการต้องที่นี่ วิทยาลัยนานาชาติการท่องเที่ยว
แล้วเจอกันที่งาน SRU Open House